ถูกต้องด้วยครับ โหดจังวะ มันต้องเป็นห้องอะไรอ่ะ ถึงต้องใช้หัวใจคนหนึ่งคนเพื่อเปิดประตูอะครับนะ เวอร์ไปปะ Research Note นะครับนะ เดี๋ยวก่อนนะ General เหรอ เดี๋ยวนะ แปลว่าห้องนี้ไม่ได้ใช้โดยท่านนายพลคนเดียวนะครับ ไม่งั้นเขาจะไม่ใช้ศัพท์คำว่า General ไง เขาคงใช้คำว่าเป็น I อย่างนี้ใช่ไหม แปลว่าจริงๆห้องนี้เนี่ยลูกน้องก็รู้นะครับ ว่าการจะเข้ามาก็ต้องเอาคนมาสังเวยเอาหัวใจเข้าไปนะครับนะ อะไรเถือกนั้นนะคุณผู้ชมครับ แล้วไม่พอนะครับนะ คือให้ลูกน้องมาบันทึกในนี้อีกนะครับนะ ก็คือว่าก่อนที่ท่านนายพลจะไปก็มีเรื่องค้างคาเรื่องของการฟื้น ชีวิตลูกสาวเขาแหละครับ
This night song sounds like the source of Ketheric's immortality.
ในซองเนี่ยดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับคุทริกอย่างนี้นี่เอง แล้วน่าจะเป็นเหตุผล
Maybe I can use it against him.
ว่าทำไมเขาถึงเป็นอมตะได้สินะ เอาชิบหายแล้วสินี่แปลว่ากูต้องไปจัดการไนท์ซองก่อนไหมล่ะ
The tadpoles.
ดูเหมือนว่าพวกเนครอนก็ทำการศึกษาการดำรงอยู่ของเจ้า หนอนพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะ
But they were already imbued with Netherese magic.
แต่พวกเขาเนี่ย ดูเหมือนว่าจะสร้างเวทมนต์บางอย่างขึ้นมา ได้หรือเปล่ากันนะ
So where did that magic come from?
ว่าแต่จะเอาเวทมนต์อัศจรรย์อย่างนั้นมาได้ยังไงกันล่ะ ดูวงเวท พิธีกรรมนี้สิ
Looks like it was used in the crafting of moon lanterns.
นี่หรือเปล่ากันนะที่ใช้ในการสร้างอ่า Lunar Lantern นะครับนะ ก็คือเอาพิกซี่มาถ้าตายแล้วก็คือกลายเป็นผงนะครับนะ เพื่อทำให้มันเป็นแสงสว่างชั่วนิรันดร์อยู่ดีนะครับเนาะ แปลว่าเหมือนจะเดาไกลๆก็คือว่าใช้คนธรรมดาแปลงร่างให้กลายเป็น ใช่ไหมคุณผู้ชมครับ ใช้คนธรรมดาแปลงร่างให้กลายเป็น Dead ให้กลายเป็นพิกซี่จากนั้นก็คือฆ่าอีกทีหนึ่งแล้วก็มาสร้างอันนี้นะครับ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเขาถึงสามารถผลิตได้ดูเหมือนเยอะนะครับเนาะปริศนาทั้งหมดไขกระจ่างแล้วคนร้ายที่แท้จริงก็คือแกนั่นเองดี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  สถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่ใช่สถานที่ของเจ้านะ
Is not for you. Go no farther.
จงหนีไปให้ได้ไกลที่สุดเลย แล้วอย่าคิดว่าเจ้าจะได้อะไรไป
Not wanted. Not needed. Leave.
ง่ายๆคือมันน่าจะอ่านใจผมได้แหละว่าผมเคยฆ่าคนของพวก General Tom ไปนะครับ มันก็เอ่ยชื่อทั้งสามคนถูกเลยนะครับนะ กระดูกเต็มไปหมดเลย
Someone's been engaging in dark rituals here.
เหมือนมีคนเคยมาทำพิธีกรรมศาสตร์มืดอยู่แถวนี้ก่อนหน้านี้นะ The Diary of Ketheric Thorm นะครับนะ นี่ไงเล่มสองครับ Forget that you me in the infinite darkness ต้องขอให้อภัยแก่ข้าด้วยนะ ที่ข้าเข้าสู่ความมืดมิดแบบนี้บัสซาเนี่ยเขาชื่อว่าอะไรอ่ะ Helen of Bazaar อ๋อแปลว่าคนที่ชื่อบัสซาเนี่ยยังไม่ได้ตายหรอก แต่ว่าเหมือนกับว่าเป็น Necromancer ที่เป็นที่ปรึกษาให้กับตัวของ General Ketheric นั่นแหละครับ อืม ซึ่งเรายังน่าจะยังไม่เจอนะครับนะ ของการที่แบบว่าตัวเองก็รู้สึกผิดนั่นแหละว่าจะอัญเชิญแบบว่าให้ภรรยากลับคืนมาหรือครอบครัวกลับมาก็คงไม่ได้นะครับนะนายพลได้ออกคำสั่งเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วคำสั่งนี้ก็คือว่าหาอะไรก็ตามที่หลับไหลอยู่ในสุสานแห่งนี้ ใครก็ตามเนี่ยที่เดินไปแล้วเนี่ย เออก้าวทีละก้าวเลย หาให้ทั่วนะครับนะ ดูเหมือนว่าวัดแห่งนี้เนี่ยข้างใต้จะมีสถาน
Temple under this place, and something deadly sealed inside it.
ที่ที่ถูกสร้างทับอีก ทีหนึ่งแล้วอันตรายอย่างมากเลย เพราะข้างในมันอันตราย ดูเหมือนว่าอารมณ์นี่ถูกขุดไปแล้วอะ
Empty. Not ominous in the slightest.
ข้างในไม่มีอะไร ดีแล้วล่ะ ไม่มีคำสาปด้วย <laughs> แคทริก
Thorm leading Shar's forces.
โทมอ่ะเป็นผู้นำอ่า แห่ง
Quite the about face for a warrior of Selûne.
กองกำลังของหน่วยชา พวกเขาเนี่ยค่อนข้างแบบ
Ketheric Thorm leading Shar's forces.
เหมือนกับว่าเป็นอัศวินครูเสดของ พวก อ่าลัทธิ
Quite the about face for a warrior of Selenia.
ความเชื่อด้านดวงจันทร์นะครับนะเคเทริกทูมเนี่ยก็คือ
Thorm, bowed by grief for his daughter.
ได้ มอบ มาก็คือลูกตายก่อนประมาณนั้นนะครับนะ
Yeah.
เอ๊ะ
It's Moonrise.
นั่นน่ะมันคือหอคอยที่ส่องสว่างนั่นน่ะนั่นมัน
Or
คือหอคอย Moonlight Tower ไม่ใช่หรือไงกันนะ
it used to be.
แล้วไงอ่ะก็คือแปลว่าผิดใช่ไหมครับอ๋อต้องเรียงลำดับเหตุการณ์ที่ถูกต้องใช่ไหม อ่างั้นเพื่ออะไรวะไม่เห็นจะเข้าใจเลยไอ้ปริศนานี้นะครับนะ ไอ้หมายถึงว่าไอ้ความ combination ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับนะที่ผมมีปัญหาคือมึงจะวางกับดักไว้ทำไมอะครับนะให้เราเดินเล่มหลบเล่นอย่างเงี้ยเหรอ ถูกต้องสักทีครับ จงตามหา relic ของ General Tom นะครับนะ เอาจริงๆเนี่ยถ้าเราลองคิดดูดีๆนะครับการที่ General Tom จะหาไม่เจอหรือไม่ทราบเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่ง มีการผ่าตัดสมอง Mind Flayer อะไรก็แล้วแต่ความทรงจำอาจจะเลอะเลือนเลือนสองอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่สร้างสุสานนี้แล้วก็ได้นะครับคือ General เสียชีวิต แล้วก็มาสร้างสุสานนี้ทับแล้วก็มีคำสั่งสุดท้ายว่าให้เอาไปซ่อนแล้วไอ้คนที่รู้เรื่องอาจจะตุยไปแล้วนะครับนะเลยทำให้พอแกฟื้นคืนชีพกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ของที่กูไปฝากไว้ไปฝากอยู่ไหนนะครับอะไรอย่างนั้นมั้งนะครับนะ อย่าบอกนะว่าลงไปใน Underdark จริงๆด้วยนะครับแต่เป็นอีกฟากหนึ่งนะครับเนาะท่าน เทพ
Singer of eternal night,
แห่งดวงจันทร์ได้ขับร้องเพลงไปยังราตรีอันนิรันดร์เพื่อคอยคุ้มครองสถานที่แห่งนี้ตรงข้ามกับแสงสว่างก็คือ
protector of the lost and forgotten. Darkness,
ความมืดมิด
give your life to the shadows.
นั่นก็คือชีวิตแล้วก็ความมืดมนความเจ็บปวดของท่าน
Embrace.
เทพ ดวงจันทร์
Hear the night song.
สามารถได้ยินจากการขับกล่อม Night Song
Lies in darkness.
คำตอบอ่ะอยู่เบื้องหน้าเจ้าณความมืดมิด ท่านเทพนักรบแห่ง
Must not be tricked.
ท่านหญิง
Only loss awaits the unworthy.
ไอดวงจันทร์เนี่ยจะไม่ถูกจับ และจะไม่ถูกหลอกลวงเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะรูปปั้นนั้นมันพูดอยู่เหรอ ไปเหยียบโอ๊ยตกใจหมดเลย เฉียดนิดเฉียดหน่อยไม่ได้นะครับนะ
Hell's was that?
อะไรวะน่ะ โอ๊ยไปไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับอือหือ โอ๊ยไปเหยียบกับดักอีกอาย โอ๊ยเดี๋ยวอะไร โอ๊ะ ขอขวานสักเล่มหน่อยสิ
Darkness, beauty is equal and wealth unseen.
ความ มืดมิดเนี่ยช่าง งดงามมันก็เหมือนกับความล้ำค่าที่เราไม่เคยเห็นนั่นแหละ อ๋อโอ๊ยโอ้โหไม่ใช่ด้วยกูเดาผิดใช่ไหมเนี่ยอะไรกูต้องไปแบบดับตะเกียงด้วยเหรอมันลงมาเนาะคือไอ โอเคได้แล้วครับคุณผู้ชมครับก็คือตามเงื่อนไขมันต้องดับดับตะเกียงทั้งหมดก่อนโอเค อ๋อมันเป็นวงเวทม่องหนนี่เองก็เลยเป็นเหตุผล ว่าทำไมเราเดินบางจุด
I need to be more careful.
ข้าต้องระวัง มากกว่านี้ หน่อย
There must be a way around the ring.
อย่าไปเหยียบโดนวงเวทมันยินดีต้อนรับเจ้าหนูจงตามเสียงของข้า
Follow my voice and prove your worth.
ไปสิแล้วเจ้าจะได้เจอสิ่งที่เจ้าปรารถนา รูปปั้นพูดได้เว้ย ประตูเปิดแล้วนะครับนะ